เกิดเป็นคนหนีไม่พ้นคำนินทา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็มานั่งพูดสบายสบายเนาะใน Afterling นะคะสวนสนุกที่ฮอลแลนด์เนาะยายจ๋าขึ้นหัวข้อเกิดเป็นคนไม่พ้นคำนินทานะคะคำนี้ยายจ๋าบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะหนีไม่พ้นคำนินทาของคน เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราว่าเราจะยึดมั่นถือมั่นสิ่งไหนที่ทำให้เรามีพลังนะคะทำให้เรา สู้กับปัญหาเนาะบางครั้งคำนินทาของคนนะคะมันอาจจะเป็นสิ่งดีแก่เราก็ได้ ถ้าเราเลือกที่จะเอามาเป็นพลังนะเอามาสร้างให้เขาดูยิ่งคำดูถูกแรงๆยายจ๋าบอกเลยว่านั่นคือพลังอย่างหนึ่งอย่างดี อย่าไปคิดลบกับความรู้สึกแย่ๆของคนนะคะแต่ต้องบอกว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เนาะ ที่เธอดูถูกฉันนะคะขอบคุณขอบคุณนะคะคำดูถูกต่างๆนานานะแล้วเราก็จะสร้างจะทำจะสู้ให้คุณดู ตรงนี้มันจะมีพลังมากกว่าที่เราจะไปเสียเวลาไล่แก้ปัญหาหรือไล่อธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจเราให้เข้าใจเรานะคะมันไม่ได้เรื่องง่ายเลยเหนื่อยซะเปล่า เพราะฉะนั้นเราเอาพลังพวกนี้มาสร้างมาทำเนาะมาเอาสิ่งสำเร็จในสิ่งที่คนดูถูกเนาะให้เขาดูดีกว่านะคะเริ่มต้นจากเมียฝรั่งขี้นกอย่างพวกเราเนี่ยบอกเลยว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างยายจ๋าว่าโดนเหมือนกันนะคะการชาวบ้านติสินนินทานะคะ ได้ผัวฝรั่งทั้งทีทำงานล้างส้วมเนาะได้ผัวฝรั่งทั้งทีทำไมไม่สร้างบ้านหลังใหญ่ให้พ่อแม่ได้ผัวฝรั่งทั้งทีทำไมนะคะทำไมดูไม่มีอะไรเลิศหรูเหมือนคนอื่นเขาเลยนะคะสิ่งเหล่านี้ มันเป็นความรู้สึกมันเป็นสิ่งที่คนอื่นพูดคนอื่นจัดการนะคะคนอื่นแต่งปรุงแต่งเพื่อที่จะให้เราหงุดหงิดจริงๆแล้วมันไม่ มาทำร้ายตัวเราได้เลยถ้าเรารู้สึกว่าเราภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นยายจ๋าเป็นคนหนึ่งนี่คะนะที่อยู่เรียบๆเนาะมาใหม่ๆครั้งแรกมาเที่ยวนะคะยายจ๋ากลับไป สามีให้เงิน 200,000 นะเดินเข้าธนาคารแล้วแต่ก่อนโมไซค์เนาะเราขับรถขี้ตมเต็มขาเลยนะคะเนาะเข้าธนาคารเมืองไทย เมียฝรั่งอีกคนนึงเป็นของเยอรมันโอ้โหเขาเดินขึ้นมาใส่กระโปรงแบบ สวยหรูนั่งรถลงรถนะมีแม้กระทั่งทองอยู่ข้อขา เนาะ เดินขึ้นไปในธนาคารเนี่ยเขาเดินวิ่งใส่เลยหาน้ำให้ดื่มมานั่งอย่างโชว์ยายจ๋าเข้าไปฝนตกมอมๆนะใส่เสื้อวอร์ม หลังจากมาเที่ยว3เดือนกลับไปนะมีเงิน 200,000 คือเงินยูโรอยู่ในมือนะสมัยนั้นน่ะจะเกือบ20 ปีก่อนเนาะ ไม่มีใครมองเห็นเพราะว่าเท้าก็เปื้อนขี้ตม <laughs> เนาะ เสื้อผ้าก็มอมแมมแล้วฝนตกโปรยๆก็หัวแฉะๆวิ่งเข้าธนาคารเพื่อจะแลกเงิน 200,000 นะคะ ไม่มีใครมองเราเพราะนั่นเขามองเห็นแต่ภาพภายนอกนะคะคนเรานิยมเนาะเขาเรียกว่าเห็นว้าปิ๊งปั๊บคือเลิศหรูดูดีนะคะมีไม่มีอันนั้นไว้กันทีหลังเนาะแต่ ในสภาพที่เราเข้าไปนี่เขาไม่เชื่อว่าเราจะเอาเงินเข้าไปแลกนะพอเราจกเงินขึ้นมา หน้าตาเปลี่ยนแปลงไปทันทีนะคะ ในธนาคารเนาะ ว่าเรามีเงิน 200,000 มีเงินยูโรที่จะแลก แต่ว่าสร้อยแม้กระทั่งเส้นนึงก็ไม่มีอยู่ในตัวความภูมิใจของเรานะคะยายจ๋าเปรียบเทียบ การสายตาการมองเนาะเปรียบเทียบโอเคสภาพเรามันก็ไม่น่านับถืออันนี้ยอมรับตัวเองนะคะแต่สภาพที่เขามันก็เลิศหรูแต่เพียงแค่รู้สึกแป๊บอยู่อย่างเดียวว่าคนเรามองและนับถือกันแต่ภาพภายนอกและตัดสินกันไปแล้วว่า สภาพเราเหมือนโจรจะเข้าไปปล้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าการดูถูกของใครไม่ได้สำคัญเท่าความรู้สึกของเรานะคะใครจะตำหนิหรือติเราได้มากมายไม่ได้สำคัญเท่าตัวเราเลยเพราะเรารู้เราได้เราทำอะไรเพื่อใคร ช้างที่ขี้ตามช้างไม่ไหวนะคะคนที่มาเอ่ยและทำ เหล่านี้แล้วเราจะวิ่งตามมันก็ไม่ไหวเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องมาคำนวณและคิดเลยชีวิตเราเมื่ออยู่เมืองไทยหรือมาอยู่เมืองนอกหรือได้ผัวฝรั่งการเปลี่ยนแปลงของเราไปได้มากแค่ไหน เราช่วยเหลือครอบครัวได้มากแค่ไหนเราเอาจุดเนี้ยมาเป็นพลังและสิ่งสำคัญขอให้ครอบครัวของเราเข้าใจนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อย่าลืมว่าการที่ก้าวมาอยู่เมืองนอกไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะอย่าลืมว่าการที่คำว่าได้ฉายานามเป็นเมียฝรั่งเนี่ยโดนดูถูกแน่นอน ในคำว่าเธอ ไปหาผัวฝรั่งมาจากที่ไหนนะสารพัดที่จะมีคำดูถูกแต่ มันจะไร้ประโยชน์นะคะถ้าเรารู้ว่าเราสร้างเพื่อใครเก็บสิ่งเหล่านี้ มาเป็นความภูมิใจ นะคะอย่าเก็บขยะจากคำพูดของคน เนาะอย่าเก็บขยะจากปากชาวบ้านมาทำให้เราเหนื่อยใจนะ คนที่เราแคร์คือพ่อแม่พี่น้องและสามีคนที่เรารักนะคะตรงนี้เท่านั้นเองเนาะเลิศหรูดูดีโชว์เพื่ออะไรนะคะ ถ้าเราไม่มีให้พ่อแม่จุนเจือพออันนี้น่าอายมากกว่าไหม อันนี้คือจุดสำคัญคือความคิดของยายจ๋าเลยนะคะยายจ๋าไม่ได้โชว์ชาวบ้านหรือไม่ได้โชว์คนอื่นแต่ยายจ๋าภูมิใจที่ได้ดูแลพ่อแม่ในแบบที่ยายจ๋าเป็นแม้กระทั่งพี่น้องของยายจ๋ายายจ๋าพูดได้ทุกเรื่องเหตุผลเพราะว่าถ้าได้ ทำให้ได้ให้นะคะแต่ถ้าไม่ได้ยายจ๋าจะนิ่งทุกคนจะเข้าใจเนาะเราทำงาน นะคะทุกคนรู้ว่าเรามาทำงาน โอเคมีสามีฝรั่งเพื่อเปิดทางให้เรามาทำงานคำแรกที่บอกทุกๆคน จนถึงปัจจุบันนะคะหลายคนก็ยังถามเธอมาอยู่นานแล้วทำไมไม่คิดที่จะสร้างบ้านหลังใหญ่ในเมืองไทยในความคิดยายจ๋าไม่มีนะคะยายจ๋าก็มีบ้านเนาะอยู่ที่เมืองไทยเล็กๆก็มีบ้านแม่บ้านพี่บ้านน้องนะคะกลับไปแค่ได้พักผ่อน ชีวิตจริงๆปัจจุบันยิ่งอยู่นานการคิดการเปลี่ยนแปลงไปก็มากมายเริ่มมีลูกมีหลานที่อยู่ที่นี่ ความรู้สึกว่าเราผูกพันที่นี่มากขึ้นเราย้อนนึกถึงยามเราแก่เฒ่าไป ลูกเต้า ลูกหลานโตอยู่ที่นี่เราก็คงจะมีชีวิตอยู่ที่นี่ยันตายเนาะนั่นคือมุมมองที่การเปลี่ยนไปจากเริ่มต้นที่คิดจะก้าวมาเพื่อสร้างเพื่อเก็บและเพื่อกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะแต่ชีวิตมันก็ไม่แน่นอนเนาะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราอย่ายึดติด ยึดมั่น ถือมั่นนะคะในสิ่งที่เราคิดว่า เราทำได้เพราะจริงๆแล้วเวลาเปลี่ยนไปการเวลาเปลี่ยนไปความคิดเราก็เปลี่ยนไปเช่นกันเนาะและสิ่งสำคัญเราอย่าไปยึดมั่นคำดูถูกของคน เนาะอย่าเอามาให้ทุกข์ใจนะคะขอให้คนที่เรารักและรักเราเข้าใจแค่นั้นพอชีวิตเราก็เดินหน้าไปได้อย่างมีความสุขแล้วนะคะวันนี้อย่าคิดเยอะเนาะอย่าคิดเยอะ ถ้าย้อนกลับไปจริงๆเราอยู่เมืองไทยเราทำอะไรได้บ้าง เนาะแทบจะไม่มีเงินเหลือให้พ่อแม่ด้วยซ้ำ นะคะแต่วันนี้ทุกๆคนนะคะเมียฝรั่งทุกคนถึงเราจะได้ผัว ขี้นกผัวฝรั่งขี้นกเนาะ <laughs> ย้ำนะคะมาอยู่เมืองนอก แต่เราก็ภูมิใจเพราะเขาเป็นใบเบิกทางให้เรามีงานทำนะคะยิ่งยายจ๋าเนี่ยพูดได้เต็มคำเลยว่าเขาคือใบเบิกทางนะคะ ให้ยายจ๋าได้มาทำงานเพราะยายจ๋าเลือกขอฝรั่งแต่งงานเพื่อที่จะมาทำงานที่นี่ถึงไม่ได้กลัวคำดูถูกของใครนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้า20 ปีที่สร้างขึ้นให้พ่อแม่หรือทางครอบครัวพี่น้องคือแรงกายแรงใจของยายจ๋า แล้วก็แรงผลักดันของสามีอันนี้คือความภูมิใจนะคะบอกทุกๆท่านเลยว่าอย่าได้แคร์คำว่าเมียฝรั่งขี้นกอย่าได้แคร์นะคะว่าได้ผัวฝรั่งจนเนาะเรายังมีแรงสู้ เรายังมีพลังที่จะทำงานนะคะเราสร้างได้ขอให้แค่เราและเขาเข้าใจขอให้เขาเข้าใจว่าเราทำงานเราสร้างเราช่วยเหลือครอบครัวแล้วเขาไม่ห้ามเราในจุดนี้มันเป็นสิ่งดีมันเป็นความโชคดีของเราแล้วนะคะหลายๆคนเขารวยเขาก็เอาแต่เมียและลูกนะคะหลายๆคนโชคดีโชคดีจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ดีใจไปกับเขาด้วยนะคะแต่ถ้าเราไม่โชคดีเราต้องลุกขึ้นมาสู้เอาความขยันสู้อย่าได้แคร์คำดูถูกของคนอย่าได้เก็บคำพูดของคนแย่ๆมาใส่ในหัวใจจริงๆแล้วชีวิตเราสู้เพื่อตัวเองสร้างเพื่อตัวเองทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวของเราเท่านั้นเองนะคะเนาะ แล้วทำไม เราถึงจะเสียเวลาแคร์กับคนที่ไม่ได้ช่วยผลประโยชน์กับเราเลยนะคะ เน้น เนาะ ก็เหมือนขี้ฝุ่นนะคะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนาะ ชีวิตเราสู้อยู่คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองให้มาก สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง เติมพลังให้กับตัวเองมากๆ แม้ว่าผิดพลาดขนาดไหนนะคะ เราก็ยังมีการเปลี่ยนแปลง อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา มันย้อนมองดูซิว่ามันจะเกี่ยวกับการกระทำของเราไหม มันจะเกี่ยวกับสิ่งที่เราเอาคำพูดคนอื่นมาคิดมากไหม มันจะเกี่ยวกับคนเหล่านั้นจริงเหรอ ที่จริงแล้วมันอยู่ที่เราเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าขอฝากไว้แค่นี้เนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจ๋า จากเบลเยียม อีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รถไฟมาแล้ว บ๊ายบาย